ห้า วิธีลดภาวะไขมันพอกตับแบบง่ายๆที่คุณทำได้ค่ะ ข้อแรกนะคะ หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก หรือดื่มติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆ เพราะจะส่งผลให้ตับทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ ไขมันจึงไปสะสมในเซลล์ตับค่ะ ข้อที่สองนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารที่ให้พลังงานสูงๆค่ะ เช่นอาหารไขมันสูง อาหารที่มีน้ำตาลสูงนะคะ เช่นน้ำหวานต่างๆ ขนมหวาน ขนมขบเคี้ยวนะคะ แล้วก็เบเกอรี่ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ลดการทานเนื้อแดงจากเนื้อสัตว์ใหญ่ค่ะ เช่นเนื้อหมูหรือเนื้อวัวด้วยนะคะ ข้อที่สี่นะคะ เลือกรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูง ไขมันต่ำ หรือเน้นรับประทานไขมันดีแทนนะคะ เช่นไขมันดีจากถั่วเปลือกแข็งนะคะ รวมทั้งทานผักผลไม้ให้มากขึ้นค่ะ ข้อที่ห้านะคะ พยายามอย่าปล่อยให้อ้วนนะคะ ถ้าน้ำหนักเกินควรลดน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ลองนำวิธีการเหล่านี้ไปทำดูนะคะ